بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ คืนนี้เป็นบทเรียนสุดท้ายนะครับสำหรับตำราที่มีชื่อว่าอัลฮิสนุลวากีนะครับ และยังคงเป็นตัวอย่างของการรักษา คนป่วย ด้วยกับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันในบทเรียนที่แล้วนะครับ หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยอมรับการกระทำของซอฮาบะห์ของท่านรอซูล และหนึ่งในนั้นก็มีท่านอบูซะอีดอัลคุดรีที่เดินทางผ่านไปยังอาหรับกลุ่มหนึ่ง ที่ หัวหน้าเผ่าของเขาเนี่ยถูกแมงป่องต่อยใช่ไหมครับ ตามรายงานหะดีษที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อวานเนี่ย ท่านอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า ตอนที่ท่านจะทำการรักษา คนที่มีอาการแพ้พิษของแมงป่องเนี่ย ท่านทำการเป่า แล้วก็อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ใช่ไหมครับคราวนี้มีอีกรายงานหนึ่งพี่น้องที่ได้ระบุคำพูดของท่านอบูซะอีดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าฟะญะอัลตุอักเราะอุฟาติฮะตัลกิตาบิ วะอัมซะฮุลมะกานัลลซีลุดิกะฮัตตายับเราะอุฟะอะอตูนัลฆะนัมท่านพูดบอกว่าฉันได้เริ่มอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ แล้วฉันก็เอามือเนี่ย อัมซะห์แปลว่าลูบ ใช่ไหมครับในขณะที่อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยก็เอามือลูบไปบนที่ที่ คนนั้นถูกแมงป่องต่อยแปลว่าที่บาดแผลที่ถูกแมงป่องต่อยจนกระทั่งว่าเขาหายเป็นปลิดทิ้ง พอเขาหายดีแล้วคนในหมู่บ้านก็ตอบแทนรางวัลด้วยกับการมอบแกะให้ฝูงหนึ่ง ฉะนั้น หะดีษทั้งสองรายงานเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าการรักษาของท่านนบีซะอีดุลคุดรีที่ท่านรอซูลได้ยอมรับการกระทำครั้งนี้เนี่ย เป็นการรักษาที่มีรูปแบบดังต่อไปนี้นั่นก็คือท่านเริ่มการรักษาด้วยการเป่า แต่การเป่านั้นเป็นการเป่าลักษณะที่เหมือนมีน้ำลาย พ่นออกไปด้วยนิดหน่อย เห็นไหมครับเป่าก่อนแล้วหลังจากนั้นก็อ่านฟาติฮะห์ และในขณะที่อ่านฟาติฮะห์นั้นก็เอามือเนี่ยลูบไปบน ที่ไหนบนบาดแผลฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในลักษณะของการรุกยะห์ที่ศาสนาอนุญาตให้กระทำได้แต่ยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งพี่น้องที่เชคได้กล่าวไว้ในตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้เชคกล่าวบอกว่า บัลซามุลอาลามิวัลเอาจาอินะครับนั่นก็คือการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์หรือการรักษาด้วยกับซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นเป็นยาบรรเทาความเจ็บปวดและบรรเทาความทุกข์ทรมานใช่ไหมครับมีหะดีษอยู่บทหนึ่งของท่านอับดุลมะลิกอิบนุอุมัยรรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฟีฟาติฮะติลกิตาบิชิฟาอุนมินกุลลิดาท่านรอซูลกล่าวบอกว่าในซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นคือยารักษาสำหรับทุกๆโรคใช่ไหมครับเพราะเหตุนี้เองท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิม รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวเอาไว้ในหนังสืออันจาวาบุลกาฟีของท่านบอกว่า วะมะกัตตุบิมักกะตะมุดดะตะยะอตรีนีอะดวาอุวะลาอะจิดุตะบีบันวะลาดะวาอะท่านบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันพำนัก อาศัยอยู่ที่นครมักกะเนี่ย ในช่วงเวลาที่ฉันอาศัยอยู่ที่นครมักกะนั้นฉันป่วยเป็นหลายโรคเลย และในช่วงเวลานั้นไม่มีหมอและไม่มียารักษาเลย ท่านบอกฟะกุนตุอุอาลิจุนัฟซีบินฟาติฮะติ ฉันก็รักษาตัวของฉันโดยการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ไปบนร่างกายของฉัน ฟะอารอละฮาตะซีรันอาจีบันปรากฏว่าฉันเห็นผลแปลว่าฉันเห็นว่าฉันได้เห็นผลที่น่าประหลาดหรือน่าอัศจรรย์ เพราะอะไรเพราะท่านรักษาโรคที่ท่านเป็นเนี่ยด้วยกับการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ฟะกุนตุอาซิฟุซาลิกะลิมันยัชตะกีอะละมันหลังจากนั้นท่านก็เลยแนะนำคนที่มีอาการเจ็บป่วยหรือมีอาการเจ็บปวดส่วนต่างๆของร่างกายให้อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เหมือนที่ท่านได้อ่านฟะกานะกะซีรุมมินฮุมยับเราะอุซะรีอันและท่านก็กล่าวบอกว่าและก็มีคนจำนวนมากที่หายจากโรคนั้นอย่าง รวดเร็วฉะนั้นเชคจึงกล่าวบอกว่าวะละกัดตัมมะอิลาจุกะซีรุมมินัลอัมรอดิลอุฎวียะติวันนัฟซียะติบิฮาซึ่งความเป็นจริงแล้วได้มีการรักษา คนที่มีอาการโรคทางร่างกายเนี่ยทางอวัยวะภายนอกหรือภายในหรือทางจิตใจเนี่ยด้วยกับซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยมีการรักษาและการเยียวยาโรคเหล่านั้นเป็นจำนวนมากฟาชูฟียัตตะมามันบิอิซนิลลาห์และคนเหล่านั้นก็หายเป็นปลิดทิ้งด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยักฟีอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซัมมาฮารุกยะตันวะลัมยุฮัดดิดมะรฎันมุอัยยะนาและก็เป็นการเพียงพอแล้วสำหรับซูเราะห์ฟาติฮะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกซูเราะห์นี้ว่ารุกยะห์เรียกซูเราะห์นี้ว่ารุกยะห์แปลว่าคือซูเราะห์ที่ใช้อ่านเพื่อรักษาโรคใช้อ่านแล้วก็เป่าใช้อ่านแล้วก็ลูบไปบนคนที่เจ็บปวดหรือเป็นไข้หรือไม่สบายนั่นเองโดยที่ท่านรอซูลเรียกซูเราะห์นี้ว่ารุกยะห์และท่านรอซูลก็ไม่ได้ระบุ ว่าโรคที่จะหายจากการรักษาด้วยกับซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นมีโรคใดบ้างฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเจ็บปวดตามร่างกาย หรือเจ็บป่วยเราสามารถที่จะรักษาด้วยกับการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ไปบนเรือนร่างของเราได้นะครับโดยการที่เราจะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเชื่อมั่นต่อพระองค์เพราะอัลกุรอานเป็น คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนี่แหละคือหลักการของศาสนาที่ได้สอนเราที่ได้สั่งใช้เราฉะนั้นหากว่าเราได้ศึกษาและปฏิบัติตามหลักการของศาสนาอย่างถูกต้องแล้วเราจะพบว่าในหลักการของศาสนานั้นมีทุกทางออกและทุกวิธีในการแก้ปัญหาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือพวกเราและปกป้องพวกเราและให้พวกเราได้รับกับความดีงามและขออัลลอฮฺตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราและครอบครัวของพวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม